สวัสดีครับผม ใส่ปุ๋ยกัน ใส่ไปแล้วแหละแต่นี่มาพรม มันมีบางจุดที่แดงนะ คิวมาถึงกล้องเลยเนี่ย นั่งข้างนี่เลย ถือกล้องถ่ายไปทางข้า
โอเค
เดี๋ยวเราจะถอยไปตรงนู้นนะ หกสูบพลังหกสูบ
ตอนนี้นะครับกล้องสั่นนิดนึงนะครับ
กลัวติดหลบจัดเลยอ่ะ
เหี้ยคราวนี้มันขึ้นได้เลยไอ้สัตว์
กลัวจะติดหลบ
เมื่อยมือ โอ้ยเยี่ยมฝนไม่ตกมาหลายวันแล้วโอ้ยเหี้ย ฝันไม่ได้ว่าจะติดไอ้เหี้ย
ติดไปแล้ว อีแตนคันเครื่อง3,000ติดไปแล้ว เดี๋ยวมึงดูรอยกูติดอ่ะอันนั้นอ่ะ
เห็นแล้วไอ้เหี้ย โอ้ย ไป เนี่ยนะ
เออ
ลึกเหมือนกันนะเนี่ยไอ้เหี้ย
แจ๋ว เกือบติดลมรอบที่แล้วผมติดไปรอบหนึ่งตรงเนี้ยลม
อุ้ยน้ำขัง
เดี๋ยวมาดูรอยผมติดไปรอบที่แล้วนะ <laughs> เครื่องดีแม็กเครื่อง 3,000 ติดไปแล้วนะเนี่ย
ขึ้นได้ใช่ไหมเนี่ย
ขึ้นได้ใส่สโลขึ้นได้มันเป็น 4x4 มันเป็นโฟวินอะใส่สโลขึ้นเลย ดูนะพรมปุ๋ยแล้ว
มันดูไม่ลึกนะ
ดูไม่ลึกแต่ดิ้นไม่ขึ้นน่ะปุ๋ยมาเต็มคันน่ะ
เออว่ะเอาเนี่ยปูพรมมันน่าขึ้นไม่ได้
ยาเดี๋ยวติด
ทำไมอ่ะ
มันลื่น
มันลื่น
รอบที่แล้วปุ๋ยมาเต็มคันเครื่อง 3,000 โฟวินนะ ดียังดิ้นขึ้นได้มันเป็นโฟวินไงใส่สโลดิ้นขึ้นเลย
แล้วอันนี้อร่อยอะไรอ่ะ
รอยล้อหน้านู่นรอยล้อหลัง
เหรอ
นี่รอยล้อหน้านี่ ล้อหลังมันหนักไงใส่ปุ๋ยมาเต็มคันน่ะ ใส่มา30 กว่าลูกโอ้โห ปลายข้าวแรงไม่ดีแล้วดูเป็นแอ่งเป็นอะไรเลยเนี่ย ดูเป็นแอ่ง แต่หัวคะนาติดถนนใหญ่โอ้โหดีจัดข้าวหนา ไม่อยากจะเชื่อข้าวหนาจัดดีด้วย อีแตน รถสปอร์ต นี่นะโคกที่ถมใหม่ แจ๋วรอบที่แล้วไม่ได้ถ่ายคลิปเลยไม่ได้โทรศัพท์มา มาดูรถติดหน่อย โอ้โหนี่ก็บ่อดินที่เรามาจุดนกวันนั้นนะ
โอ๊ย
น้ำเยอะด้วย
ไม่นะ
เปิดน้ำใส่เนี่ยเพิ่งเครื่องเพิ่งจะดับไปน้ำมันหมดยังไม่ไปดูเลย
โอ้ยแล้ว ก็
เป็นอะไร ปุ๋ยยูเรีย ยี่ห้ออะไรฟ้าฟ้าเนี่ยนะไม่บอกหรอก
ฮะ
ปุ๋ยยูเรียยี่ห้อช่อฟ้า เอ้ย ไม่น่าพูดเลย เซ็นเซอร์ออกทันไหมเนี่ย นี่นะปืนในตำนานเราปืนยิงนกนะนี่
ไอ้เหี้ย <laughs> มึงดูดิทำไมเยอะไงอะ
มันเป็นอย่างนั้นแหละ
ดีดไปทุกครั้ง
เวลาเองเอาหินใส่อะมันเลยยุบ
เหรอทำไมอ่ะ
ก้อนหินมันแข็ง
ต้องเจอลูกกระสุนแบบ โอทีน
แต่ไม่ได้มาถ่ายคลิปตอนจุดลูกบอลตอนหว่านข้าวอ่ะ เพราะว่าใช้ธูปปักนะ ใช้ธูปปักเลยไม่มีเวลามาถ่าย มันเป็นธูปยาวธูปงานศพอะธูปใหญ่ แล้วก็ลูกบอลพัน เฮ้ยงู
ไหนงู
นั่นนะมึงเดินมาตรงนี้ มึงเดินมาตรงนี้ เห็นป่ะไม่รู้ มันคลื่นน้ำนั่นนะงู
เจอ
อย่าไอ้ตีอย่าไอ้ตีถ่ายก่อน งูถ่ายก่อนถ่ายก่อน เห็นไหมครับ
เดี๋ยว
อย่าโผล่หัวนี่นะเหมือนเต่าอ่ะ
ผมว่าไงนู่นนะ
งู ลงไปแล้ว ดูดิมันไปโผล่ไหน สักพักหนึ่งโผล่ขึ้นมาฉกมึงไปใกล้ๆถอย
สัตว์ตัวนี้ยิงโอ้
เดี๋ยวตักปุ๋ยก่อน
แบบเรียบร้อยเลย
อุ๊บ
โอ้โหแบบโอ้โหเรียบร้อยเลย ยังงู
มาแล้ว ตรงนี้เป็นแอ่งบานเลย
อุ้ย
เอา
ทำน้ำนั่งลงมา นั่งลงแล้วฟัน โอ้ my god นี่นะครับผม คุณเคนนะครับคุณเคน <laughs> โห ตัวสูงสูง สูงใหญ่มาก
ใช้เลนไหนเนี่ยตัวสูงเนี่ย
<gasps> สูงถึงดวงจันทร์เลยอะ <laughs> สูงสูงสูงมากเลยนะเนี่ย ระยะใหญ่ นี่ครับตักข้าวใส่ปุ๋ยแล้วตอนนี้อ่ะ
นะไหวอ่ะ เครื่องอีกกิโล40-50 โล
เดี๋ยวถอยไป
ยิ่งกว่ายกปูนอีก
ตรงนู้นน่ะตรงกลาง
นะ
เดี๋ยวเองก็ถอยหลังเข้าไปตรงกลาง
อ่า
ต้องเดินแล้ว
ง่ายง่าย
ตอนนี้ปวดมือมาก โอ้ยปวดมือ ปวดมือ โอ้ยอะไรปวดมือ ต้องใช้กล้องนี้อันนี้โอเคได้อยู่ โอเค
พอไหม
โอ้หน้าใหญ่มาก หน้าใหญ่ใหญ่ โอ้หน้าใหญ่มาก ตัวก็ใหญ่หน้าก็ใหญ่
อย่างนั้นแหละ
เดินมาแล้วนะครับยักษ์เดินมาแล้ว
โอ้โหดูกล้อง ไปต่อแล้วนะ
โอ้ยไปแล้ว
ไปเดี๋ยวผมจะถอยไปตรงนู้น เดี๋ยวผมจะถอยไปที่เดิมตรงนู้นนะ คลิปก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แหละสวัสดีครับ